ปัจจัยสำคัญนะคะที่จะยับยั้งลูกเห็บได้ก็คือเรื่องของเมฆฝนค่ะ แต่แน่นอนว่าเรื่องของอากาศลมฟ้าเมฆฝนนั้นเป็นเรื่องที่ยากที่จะควบคุมและคาดเดาได้นะคะ ดังนั้นจึงต้องมีตัวช่วยค่ะ ต่อก็เลยเดินทางมาที่สถานีเรดาร์ฝนหลวงที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ที่นี่ค่ะเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยในการตามหาเมฆฝน เพื่อสร้างปฏิบัติการฝนหลวงยับยั้งลูกเห็บค่ะ สถานีเรดาร์ฝนหลวงนั้นจะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร จะทำงานอย่างไร และจะมีบทบาทสำคัญอย่างไรนะคะ ในปฏิบัติการฝนหลวงยับยั้งลูกเห็บค่ะ สถานีเรดาร์ฝนหลวงอมก๋อยถือเป็นสถานีเรดาร์ฝนหลวงแห่งแรกของประเทศไทย เป็นที่ตั้งของเครื่องมืออุปกรณ์วิทยาศาสตร์ ภายใต้โครงการวิจัยทรัพยากรบรรยากาศประยุกต์ เป็นความร่วมมือของไทยและสหรัฐอเมริกาค่ะ เพื่อให้เป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ทรงเน้นให้มีการพัฒนาการทำฝนหลวง ไปในแนวทางและรูปแบบที่เป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น โดยเปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ ส่วนหน้าที่ของสถานีเรดาร์ฝนหลวงก็คือการตรวจหาตำแหน่งและความเข้มของกลุ่มฝน เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการวิเคราะห์การทำฝนหลวง ซึ่งสถานีเรดาร์ฝนหลวงถูกตั้งครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ นอกจากที่อมก๋อยแล้วก็ยังมีอีก สี่ สถานีค่ะ คือนครราชสีมา นครสวรรค์ ชลบุรี และกำลังก่อสร้างใหม่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ จากห้องทำงานด้านล่างนะคะ ตอนนี้หัวหน้าพาขึ้นมาชั้นบนสุดของตึกค่ะ ตรงที่ถ้าเรามองจากข้างล่างเราจะเห็นเป็นโดมกลมๆ ภายในโดมค่ะก็จะมีจานค่ะ ลักษณะคล้ายมากๆกับจานดาวเทียมขนาดใหญ่ที่เห็นตามอาคารต่างๆ แต่ที่ต่างก็คือจานเรดาร์เนี่ยจะหมุนเร็วกว่ามาก หมุนตลอดเวลาเลยค่ะ หมุนหาเมฆอยู่ การที่จานเรดาร์เนี่ยหมุนอยู่ตลอดเวลานี่คือรับ
ส่งส่งสัญทั้งรับทั้งส่งครับ
รับส่งสัญญาณ
ครับในขณะที่หมุนเนี่ยคือจะ
ค่ะ
ทั้งรับทั้งส่งสัญญาณออกไป
ค่ะ สามร้อยหกสิบ องศา
ครับผม
อืม ก็คือตรวจจับรับภาพจากบนท้องฟ้า
ครับผม
แล้วก็ส่งเข้ามาเป็นข้อมูลสัญญาณต่างๆ
ครับผม
แล้วก็ส่งออกไปด้วย สัญญาณเรดาร์ที่ส่งออกไปเป็นคลื่นวิทยุนะคะ มีระยะทางในการตรวจหาได้ไกลสุด และมีประสิทธิภาพมากที่สุดในรัศมี สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรค่ะ เมื่อคลื่นวิทยุกระทบกับเป้าหมายหรือวัตถุก็จะสะท้อนกลับมา แล้วถูกประมวลผลเพื่อแสดงข้อมูลบนจอภาพค่ะ ทำให้ผู้ใช้งานสามารถทราบลักษณะของก้อนเมฆและตำแหน่งของก้อนเมฆ และหากต้องการวิเคราะห์หรือตรวจสอบว่าก้อนเมฆไหนมีโอกาสที่จะเกิดลูกเห็บก็ต้องใช้โปรแกรมตาวิเศษเข้ามาช่วยด้วยเจ้าเครื่องนี้ค่ะ อันนี้เป็นโปรแกรมที่ชื่อไททันใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ โปรแกรมไททันรู้ได้ยังไงว่าจะเกิดลูกเห็บ
เอ่อดูมันจะดูได้จากกลุ่มกลุ่มเมฆที่ที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ว่าก็สามารถที่จะ
ก็คือ พอสถานีเรดาร์เห็นก้อนเมฆ แล้วไททันก็จับจับมาเป็นอันนี้คือเมฆอะค่ะ
ครับผม ครับกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้น
ค่ะ จากจอนี้เราจะมองเห็นก้อนเมฆเลยนะคะ แต่ว่าจะไม่ใช่ก้อนเมฆเป็นปุยเมฆสีขาวๆเหมือนที่เราเห็นอยู่บนท้องฟ้าค่ะ แต่ว่าจะเป็นสีต่างๆนะคะ อ่าในในหนึ่งก้อนเมฆตอบเห็นว่ามีหลายสีมาก แต่ละสีบอกอะไรได้บ้างคะ
ครับผม อ่าสีนี่คือความเข้มของ
ค่ะ
ความเข้มของกลุ่มฝนตรงจุดนั้น
ค่ะ ค่ะ
ครับถ้าอย่างอย่างบริเวณรอบๆอย่างเงี้ย
สีเขียว
สีเขียวนี่คือเหมือนกับเป็นชายเมฆอะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันไม่มีความแรงอะไรนี่เป็นบางๆ
บางบางบางเป็นเมฆบางบางค่ะ
ครับผม แต่ถ้า
เข้าไปข้างใน
ตรงกลางๆเหมือนกับความหนาแน่น
อันนี้คือ ข้างในของก้อนเมฆเลยเหรอคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ความหนาแน่นของอะไรคะ
อ๋อเม็ดน้ำครับ
เม็ดน้ำในก้อนเมฆ
เม็ดน้ำ ครับผม
อ๋อ จะเป็นสีแดงๆชมพูเข้มๆแบบนี้
ครับผม ครับดูได้จากเนี่ยความเข้ม
ชมพูม่วงแบบนี้
ครับผม
นอกจากจะบอกถึงความเข้มของฝนแล้วยังสามารถบอกพิกัดเมฆ ความสูงยอดเมฆ อีกทั้งยังสามารถทำนายผลล่วงหน้าได้ว่าจะเคลื่อนตัวไปทางไหน หรือมีโอกาสเกิดลูกเห็บกี่เปอร์เซ็นต์ โดยจะแสดงผลในทุกๆ หก นาที ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เองค่ะ ที่ทางนักวิชาการในโครงการปฏิบัติการฝนหลวงยับยั้งลูกเห็บ จะนำไปวิเคราะห์และเฝ้าระวังการเกิดลูกเห็บนั่นเอง และองค์ประกอบที่สองของปฏิบัติการในครั้งนี้ก็คือพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์ค่ะ หลังจากที่ได้ข้อมูลมานะคะว่าพลุเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ขาดไม่ได้ในปฏิบัติการฝนหลวงยับยั้งลูกเห็บค่ะ ต่อก็เลยเดินทางตามหาพลุนะคะ แล้วก็มาที่นี่ค่ะ ศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศที่ดอนเมืองค่ะ ที่นี่จะเป็นจุดตั้งต้นเป็นต้นทางของการผลิตพลุนะคะ เราจะได้คำตอบกันค่ะว่าพลุจะมีกระบวนการประดิษฐ์คิดค้นและผลิตอย่างไร และพลุนี้นะคะจะมีรูปร่างหน้าตาและศักยภาพขนาดไหนในการปฏิบัติการฝนหลวงยับยั้งลูกเห็บได้ค่ะ ท่านคะศูนย์แห่งนี้นี่ตั้งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ถ้าตั้งขึ้นมาจริงๆตามพระราชบัญญัติการจัดส่วนราชการเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
ค่ะ
นะครับตอนนั้นก็ตั้งขึ้นมาในภารกิจหลักก็คือทำจรวด
ทำจรวดเหรอคะ
ครับยิงจากอากาศสู่ภาคพื้น
ค่ะ
หน้าที่ของเราจริงๆเนี่ยก็คือการวิจัยพัฒนาเพื่อให้ได้สิ่งประดิษฐ์
ค่ะ ค่ะ
นำมาใช้ในกิจการของกองทัพอากาศ
จุดเริ่มต้นของศูนย์ที่เข้าไป
อืม
ผลิตพลุแล้วก็ปฏิบัติการร่วมกับฝนหลวงเนี่ยคือตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงคะ
ครับ ครับ กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับได้มีการจัดหาพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์เนี่ย
ฝนหลวงค่ะ ค่ะ
มาตั้งนานแล้วนะครับ
ค่ะ
ถามว่าเอามาทำอะไรครับเอามาทำ ฝนเมฆเย็นที่ระดับความสูงประมาณ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น ฟีตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งต่อมาเนี่ยทางกรมฝนหลวงและการบินเกษตรเนี่ยก็รู้ว่าเอ๊ะสวอเนี่ยมีความรู้ในเรื่องของการทำพลุ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องของไพโรเทคนิค
อืม
ก็เลยประสานมาจะให้กองทัพอากาศในดำเนินการ
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องนี้ก็เริ่มปีสามแปด
ค่ะ
ครับ
ค่ะงั้นแสดงว่าจากที่เขาเคยต้องซื้อ
ถูกต้อง
นำเข้าจากต่างประเทศก็มาใช้ของทออืมใช้ของศูนย์แทน
ถูกต้อง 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 ถูกต้อง
ได้รู้ถึงที่มาของการผลิตพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์โดยฝีมือทหารอากาศไทยเพื่อคนไทยแล้ว มาดูกันต่อนะคะว่าหน้าตาของพลุจะเป็นอย่างไร
พลุ silver iodide ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นไพโรเทคนิคหรือเป็นวัตถุระเบิดชนิดหนึ่ง
เป็นระเบิดเลยเหรอคะค่ะ
ใช่ครับผมคำว่าจะเป็นวัตถุระเบิดแต่ก็ไม่ได้มีการระเบิดที่สร้างความรุนแรงมากขนาดนั้นแต่จุดหลักของเราคือเราต้องการควันที่เกิดขึ้นจากพลุนั่นเอง
ค่ะ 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 ซิลเวอร์ไอโอไดด์ล่ะคะค่ะมันเป็นยังไงอะคะ
ครับผม จริงๆคือ silver มันก็คือธาตุที่เป็นโลหะเงินที่เรารู้จักกัน
อ๋อ silver อ่ะ
ใช่เป็นก็คือเงินแล้วก็ไอไอโอไดด์เนี่ยทุกคนจะรู้จักเลยก็คือไอโอดีน
มาจากคำว่า ค่ะ
ใช่มันเป็นตัวที่ที่เรากินเข้าไปในธรรมชาตินี่แหละเพื่อไม่ให้เป็นโรคคอพอกนั้นสองตัวเนี้ยเวลาประกอบกันก็กลายเป็นสารประกอบซึ่งเราก็สามารถเอามาใช้ในการดัดแปลงสภาพอากาศได้
อ่าอ่า ค่ะ ค่ะ แท้จริงแล้วพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์ถูกใช้มานานแล้วค่ะในการทำฝนหลวงเป็นตัวดัดแปลงสภาพอากาศให้เกิดฝนโดยเฉพาะกับกลุ่มเมฆที่ไอน้ำลอยสูงขึ้นอุณหภูมิในเมฆลดต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสจนไอน้ำกลายเป็นน้ำแข็งขนาดเล็กหรือในภาษาของการทำฝนหลวงจะเรียกว่าฝนเมฆเย็น ซึ่งสารซิลเวอร์ไอโอไดด์นี่เองนะคะจะให้อนุภาคของควันค่ะที่มีโครงสร้างคล้ายผลึกน้ำแข็งเมื่อเข้าไปอยู่ในเมฆก็จะเป็นแกนกลางแล้วดึงเอาไอน้ำที่จับตัวเป็นน้ำแข็งนั้นมารวมตัวกันเร่งให้น้ำแข็งตกลงมาเมื่อเจอกับความร้อนก็จะละลายกลายเป็นน้ำฝนนั่นเองค่ะ
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้คือพลุหน้าตาของพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์นะคะลักษณะอันนี้เหมือนเหมือนกระสุน
ครับพลุ silver iodide ใช่ครับอืม
เหมือนกระสุนปืนขนาดใหญ่
อาเหมือนกระสุนก็คือว่า
แต่มันแค่ไม่มีหัว
ใช่จริงๆแล้วก็คือว่ามันเป็นการดัดแปลงพลุเอ่อที่ติดในเครื่องบินรบอยู่แล้ว
อ่า อ๋อก็เลยมาเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ เราเราเปลี่ยนสารข้างในออกที่เป็นยุทโธปกรณ์เปลี่ยนออกมาแล้วก็ใส่สารฝนหลวงเข้าไปแทน
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
สารสำคัญในการผลิตพลุแต่ละแท่งประกอบไปด้วยซิลเวอร์ไอโอเดต สารอื่นๆ และกาวค่ะ เมื่อผ่านการอบไล่ความชื้นแล้วก็จะนำมาชั่งตวงตามสัดส่วน
ขั้นตอนนี้ก็หลักการคล้ายๆทำขนมเลยค่ะ ก็จะใช้ ส่วนผสมต่างๆนะคะ ชั่งน้ำหนักตามสูตรในการผลิตนะคะ แล้วก็ตวงก่อนที่จะนำมาผสมกันค่ะ
จากนั้นจะส่งเข้าเครื่องผสมที่จะคนให้กลายเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วนำมาร่อนให้เป็นผงละเอียด ส่งต่อไปยังโรงอัดขึ้นรูป แต่ก็ใช่ว่าจะนำมาอัดได้เลยนะคะ ยังต้องนำมาชั่งน้ำหนัก แบ่งออกเป็นถ้วยเล็กๆคล้ายถ้วยน้ำจิ้ม ก่อนที่จะถูกส่งไปให้ทีมอัดขึ้นรูปค่ะ
หลังจากที่เราได้ผสมสารเสร็จเรียบร้อยตามสูตรใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็จะมีการชั่งสาร
อืม
ซึ่งแบ่งเป็น
ค่ะ
ห้า ถ้วยด้วยกัน ถ้วยละ แปด กรัม
ทำไมจะต้องห้าถ้วยถ้วยละแปดกรัมอะคะ
ใช่ อ่า เพราะว่าเวลาเราอัด
ใส่ใส่เลยไม่ได้เหรอ
เราต้องการให้มันมีแรงการกระจายการอัดที่สม่ำเสมอ แล้วก็อัดกันอย่างทั่วถึง
ค่ะ ค่ะ
นั้นถ้าเราใส่เป็นรวดเดียวแล้วอัดครั้งหนึ่งเลย
อ๋อ
มันจะมีความแน่นของกาวที่ไม่เท่ากัน
เพื่อให้ได้พลุที่ถูกอัดแน่นมากที่สุดก็ต้องส่งเข้าเครื่องอัดด้วยแรงอัด สองพัน ปอนด์หรือประมาณ เก้าร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียวค่ะ
อากาศถ้ามีฟองอากาศเนี่ยแน่นอนเวลาเราไปจุดติดหรือเผาไหม้อะ
ค่ะ ค่ะ
อากาศมันจะทำให้เกิดการขยายตัวและเกิดการระเบิดได้
นี่เป็นพลุที่ขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่ากว่าจะได้พลุมาใช้แต่ละลูกนี่เรียกว่างานทำมือก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่าใช้แรงงานคนนะคะ อัดพลุทีละลูกทีละลูกก่อนที่จะใช้เครื่องมือช่วยเป็นเครื่องอัดแรงกดสูงๆอัดซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
แท่งแบกเกอไลท์ที่ภายในอัดเนื้อพลุจนแน่นแล้วจะถูกนำมาใส่เข้าไปในท่ออลูมิเนียมที่จะต้องประกอบเข้ากับแป้นท้ายที่จะเป็นตัวจุดชนวน ปิดท่ออีกด้านด้วยจุกพลาสติกเพื่อกันความชื้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ และเพื่อให้แน่ใจว่าพลุที่ผลิตได้นั้นได้มาตรฐานพร้อมใช้งาน ก็ต้องสุ่มไปทดสอบในเรื่องของเวลาการจุดติดและสีของควันที่ออกมาก่อนที่สนามหญ้าแห่งนี้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ยิงทดสอบนั้นประกอบด้วยเครื่องยิงซึ่งถูกจำลองมาจากเครื่องยิงพลุภายในเครื่องบินค่ะ และมีเครื่องที่จะใช้ในการควบคุมการยิงแยกออกมาห่างจากเครื่องยิงในระยะปลอดภัยที่ สิบ เมตรค่ะ
ชุดยิงพร้อม พร้อม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยิง
ตอนนี้เข้าใกล้ได้สักเท่าไหร่คะเอาระยะปลอดภัย
เอ่อก็อย่า อย่าอย่าอยู่ในตรงควันแล้วกันครับ สามารถอยู่ด้านเหนือลมได้ครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับจะสังเกตว่าในส่วนของควันจะออกมาเป็นเอ่อค่อนข้างเป็นจะเป็นจุดเหลืองๆอยู่เห็นไหมครับ
ค่ะ เหมือนตรงแกนไฟมันจะเป็นสีเหลืองเข้ม
ใช่ครับ
พอรอบๆนอกก็จะเป็นควันสีขาวเทา
ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าหมดแล้ว
ถ้าควันสีนี้ถือว่าผ่าน
ใช่ครับ ควันสีเหลืองนี่ถือว่าผ่าน
อีกปัจจัยสำคัญก็คือเวลาในการจุดติด จะต้องอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ วินาที ถ้าผ่านทั้งสองปัจจัยนี้ก็พร้อมบรรจุลงกล่องส่งต่อให้กรมฝนหลวงและการบินเกษตรนำไปใช้งานได้แล้วค่ะ ช่วงหน้ามายนโฉมอากาศยานที่นำพลุขึ้นไปปล่อยบนก้อนเมฆ องค์ประกอบสำคัญของปฏิบัติการในครั้งนี้ อัลฟาเจ็ต หน่วยพิฆาตลูกเห็บ ห้ามพลาดค่ะ
ตื่นเต้นค่ะได้เข้าใกล้อากาศยานของกองทัพขนาดนี้